We're looking for somebody who can think critically, process.
ในการใช้อาวุธทางอากาศต่อเป้าหมายภาคพื้นดินนะครับ สิ่งหนึ่งที่ต้องระมัดระวังที่สุดก็คือการเกิดลูกหลงหรือ collateral damage ต่อ พลเรือนที่อยู่รอบๆเป้าหมาย และในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องไม่ให้เกิดอันตรายต่อกองกำลังฝ่ายเดียวกันด้วย คือไม่ให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า ยิงพวกเดียวกันเองหรือ friendly fire ขึ้น และคนที่จะ ทำหน้าที่ เพื่อไม่ให้เกิดสิ่งดังกล่าวเนี่ยขึ้นเนี่ยก็คือ ผู้ที่มีตำแหน่งว่า Combat Controller หรือว่า Forward Air Controller นะครับ ซึ่งในภาษาไทยเนี่ยจะเรียกว่าผู้บังคับอากาศยานหน้า แต่ในของเราเนี่ยในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า Forward Air Controller ซึ่งจะต่างจาก Combat Controller ของสหรัฐอเมริกาตรงที่ว่าของเราเนี่ยเป็นกองกำลังที่ค่อนข้างจะมีขนาดเล็กกว่า แล้วก็มีภารกิจที่ค่อนข้างจำกัดกว่า แต่ว่าโดยเนื้อแท้เนี่ยก็จะมีพื้นฐานที่เหมือนกัน มีวิธีฝึกที่เหมือนกัน มีวิธีฝึกที่เรียกว่าโหด หินยากพอๆกัน แล้วก็ต้องปฏิบัติการด้วยกองกำลังขนาดเล็กนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น กองกำลังของ หน่วยอากาศโยธิน หรือที่เรียกว่าอากาศโยใน หมู่ของคนที่คุ้นเคยกันนะครับ อากาศโยนะ อากาศโยธินเนี่ยก็จะต้องทำหน้าที่ของ ผู้บังคับอากาศยานหน้า ซึ่งเขาเนี่ยจะติดตามกองกำลังภาคพื้นดินเข้าไปในพื้นที่การรบนะครับไม่ว่าจะเป็นกองทัพบกหรือเป็นนาวิกโยธินก็ตาม เมื่อใดที่ต้องการจะ เรียกกำลังสนับสนุนทางอากาศ ไม่ว่าจะเป็นการ สนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิดอย่าง close air support หรือว่าการ ขัดขวางทางอากาศ หรือว่า air interdiction ทั้งหมดเนี่ยถ้าต้องการความแม่นยำอย่างสูงสุด และต้องการให้เกิดผลกระทบต่อ คนที่อยู่รอบๆเป้าเนี่ยน้อยที่สุดเนี่ยก็ต้องเรียกใช้ ผู้บังคับอากาศยานหน้าครับ และหน้าที่ของผู้บังคับอากาศยานหน้าเนี่ยก็คือว่าการที่เข้าไปพิสูจน์ทราบนะครับ การ แจ้งพิกัดให้กับนักบิน การ ออกคำสั่งยิงให้กับนักบิน หาทางเข้าทางออกให้กับนักบินนะครับ อันนี้หมายเรียกว่าการ ควบคุมห้วงอากาศเนี่ยทั้งหมดเนี่ยอยู่ใน บริบทนี้นะครับ นอกจากจะ ทำในสิ่งที่กล่าวไปแล้วเนี่ยหน้าที่อีกอย่างหนึ่งของ ผู้ควบคุมอากาศยานหน้าเนี่ยก็คือการตระเตรียม landing zone นะครับให้กับอากาศยานปีกหมุนนะครับ การ ตระเตรียมพื้นที่สำหรับการ ส่ง พัสดุหรือว่ารับพัสดุรับคน ส่งพัสดุทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในหน้าที่ของผู้ควบคุมอากาศยานหน้าเท่านั้น แต่ว่าหน้าที่ของเขาไม่ได้จบเพียงแค่การชี้เป้าและการตระเตรียมพื้นที่ landing zone หรือ drop zone เท่านั้นครับ มันยังมีมากกว่านั้นอีกคือเขาจะต้อง เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังหน่วยลาดตระเวนไกลนะครับ เพื่อเข้าไปค้นหาและช่วยเหลือ บุคคลที่อาจจะกำลังตกอยู่ในอันตรายหลังแนวข้าศึก หรือว่าไปพิสูจน์ทราบหรือว่าไป เอาสิ่งที่ต้องการออกมาเช่นเอกสารหรือว่า อุปกรณ์บางอย่างที่มีความสำคัญทางทหาร ทั้งหมดเนี่ยเป็นหน้าที่ของ Combat Controller หรือว่า Forward Air Controller หรือว่า ผู้ควบคุมอากาศยานหน้าครับ ซึ่งจะต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกเนี่ยเป็นปี แล้วก็ฝึกหนักพอๆกับซีลเลย แต่ว่าอาจจะมีบทบาทที่ไม่ค่อยโดดเด่นนัก เพราะว่า อาจจะไม่เป็นคนที่ได้เข้าไปปะทะกับข้าศึกเข้าไปรบโดยตรงเหมือนซีลนะครับ แต่ว่า หน้าที่ของผู้ควบคุมอากาศยานหน้านั้นสำคัญครับ เพราะว่าถ้าไม่มีเขาแล้วเนี่ยจะเกิดผลเสียหายอย่างมหาศาลต่อการใช้อาวุธต่อเป้าหมายภาคพื้นดิน เมื่อกองกำลังของฝ่ายเดียวกันเนี่ยเป็นอันตรายหรือว่า พลเรือนที่อยู่รอบๆเป้าหมายเนี่ยโดนลูกหลงเข้าไป เป็นอย่างนี้ครับ